คุณเชื่อหรือไม่ว่าสงครามครั้งนี้แทบไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว แต่กลับทำให้ทั้งเมืองชายแดนหยุดหายใจในเวลาไม่กี่สัปดาห์ จากคำประกาศแข็งกร้าวว่าอยู่ได้ 500 ปี สู่ภาพผู้นำที่ต้องออกมาวิงวอนต่อหน้าสายตาโลกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครคือผู้คุมเกมตัวจริง และนี่กำลังจะกลายเป็นเหตุการณ์ทางทหารความมั่นคงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในภูมิภาคนี้หรือไม่ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่ข่าวชายแดนธรรมดา คุณอาจคิดผิดทั้งหมด ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเปลี่ยนทุกอย่าง วาทกรรมที่ว่าสามารถปิดประเทศได้ยาวนานถึง 500 ปี โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เคยถูกนำเสนอด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว และเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ มันถูกออกแบบมาเพื่อปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยมทำให้ประชาชนเชื่อว่า ประเทศของตนมีความเข้มแข็งเพียงพอ ที่จะยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวได้ในทุกสถานการณ์ คำพูดลักษณะนี้ฟังดูทรงพลังในเวทีการเมืองภายใน เพราะมันตอบสนองอารมณ์มากกว่าเหตุผล สร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมก้มหัวให้เพื่อนบ้าน หรือแรงกดดันจากภายนอกทว่าความจริงของโลกยุคใหม่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคำประกาศ หรืออารมณ์ความรู้สึก แต่ขับเคลื่อนด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจ ห่วงโซ่อุปทาน และความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างประเทศ เมื่อคำพูดที่เคยใช้ปลุกใจต้องเผชิญกับข้อเท็จจริง วาทกรรมนั้นก็เริ่มแตกราวอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เส้นเลือดเศรษฐกิจถูกตัดขาด การพึ่งพาพลังงาน สินค้าอุปโภคบริโภค ระบบสื่อสาร และการไหลเวียนของเงินจากภายนอก คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แม้จะพยายามปิดบังด้วยถ้อยคำสวยหรูเพียงใดก็ตาม เมื่อช่องทางเหล่านั้นหยุดทำงาน เมืองที่เคยคึกคักก็เงียบงัน ธุรกิจที่เคยหมุนเงินวันละมหาศาล กลับกลายเป็นอาคารว่างเปล่า และประชาชนที่เคยถูกบอกให้เชื่อในความมั่นคง ก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเปราะบางของชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน วาทกรรม 500 ปี ซึ่งเคยถูกใช้เป็นเกราะป้องกันทางการเมือง กลับกลายเป็นกระจกสะท้อนความล้มเหลวเชิงโครงสร้าง เพราะมันไม่ได้เตรียมประเทศให้พร้อมรับมือกับความจริง หากแต่หล่อเลี้ยงภาพฝันที่ขาดรากฐาน เมื่อแรงกดดันทางเศรษฐกิจทวีความรุนแรงขึ้น คำพูดที่เคยหนักแน่นก็ไร้น้ำหนักในทันที ไม่สามารถซื้ออาหาร ไม่สามารถเปิดไฟ และไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อีกต่อไป เหตุการณ์นี้จึงเผยให้เห็นว่าวาทกรรมชาตินิยมอาจมีพลังในช่วงเวลาหนึ่ง แต่พลังนั้นเป็นเพียงพลังชั่วคราว หากปราศจากการบริหารจัดการที่ยึดโยงกับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ ในท้ายที่สุดคำประกาศที่เคยใช้เพื่อยกย่องศักดิ์ศรีของชาติ จะย้อนกลับมาทำร้ายความน่าเชื่อถือของผู้นำเอง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความห่างไกล ระหว่างคำพูดกับความจริงที่ประชาชนต้องเผชิญทุกวัน จากเมืองชายแดนที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นศูนย์กลางเงินสดที่เงินไหลเวียนไม่หยุดตลอด 24 ชั่วโมงปอยเปต กลับเปลี่ยนสภาพอย่างรวดเร็วราวกับถูกดึงปลั๊กไฟทั้งเมือง แสงสีจากคาสิโนโรงแรมและอาคารพาณิชย์ที่เคยสว่างใสดับลงทีละแห่ง เสียงผู้คนที่เคยพลุกพล่านเงียบหาย เหลือเพียงความว่างเปล่าและความตึงเครียดที่ปกคลุมพื้นที่ การหยุดชะงักของเงินหมุนเวียนจากคาสิโนและธุรกิจสีเทา ไม่ได้เป็นเพียงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ แต่คือการหยุดหายใจของระบบทั้งระบบ เพราะเศรษฐกิจชายแดนแห่งนี้ถูกออกแบบให้พึ่งพารายได้จากกิจกรรมเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง เมื่อท่อน้ำเลี้ยงถูกตัดพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณสื่อสาร การลำเลียงสินค้า หรือพลังงาน โครงสร้างที่ดูแข็งแรงภายนอกก็พังครืนลงในเวลาอันสั้น ร้านค้าเล็กๆ ที่เคยพึ่งพาลูกจ้างคาสิโนเริ่มปิดตัว แรงงานที่เคยมีรายได้ประจำกลับต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน และครอบครัวจำนวนมากตกอยู่ในสภาวะขาดแคลน นี่ไม่ใช่เพียงวิกฤตของกลุ่มทุนหรือเครือข่ายอิทธิพล แต่เป็นวิกฤตของเมืองทั้งเมืองที่เคยผูกชะตากรรมไว้กับเศรษฐกิจนอกระบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพของรถบรรทุกที่จอดนิ่งยาวเหยียด อาคารสูงที่มืดสนิท และถนนที่ไร้ผู้คน กลายเป็นสัญลักษณ์ของ พื้นที่ตาย ที่เตือนให้เห็นว่าความมั่งคั่งซึ่งสร้างบนฐานที่ไม่โปร่งใสย่อมเปราะบางเพียงใด เมื่อเผชิญกับมาตรการที่เด็ดขาดและต่อเนื่อง เมืองที่เคยเป็นจุดเชื่อมโยงเศรษฐกิจกลับกลายเป็นจุดสะท้อนความล้มเหลว เชิงโครงสร้างในพริบตาก่อนที่เราจะดำดิ่งลึกไปกว่านี้ ผมอยากชวนคุณผู้ชมมีส่วนร่วม บอกเราหน่อยว่าคุณยืนอยู่ข้างไหนในความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา หากคุณสนับสนุนความกล้าหาญการปกป้องพรมแดน และการตัดวงจรเครือข่ายหลอกลวง และค้ามนุษย์ ให้คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนไทย และหากคุณยืนอยู่ฝั่งกัมพูชาด้วยจุดยืนเรื่องอธิปไตยและพันธมิตร ภายใต้แรงกดดันจากภายนอก ให้คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนกัมพูชา ทุกความคิดเห็นคือ1เสียง1มุมมอง และเราอยากรับฟังจากคุณคอมเมนต์ด้านล่างตอนนี้ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ตอนต่อไป เพราะหลังจากนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจกำหนดทิศทางของภูมิภาคนี้ ในระยะยาว อย่าละสายตาไปไหน เพราะเรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะ มาตรการที่ไทยเลือกใช้ในครั้งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากเสียงปืนหรือการเคลื่อนกำลังทางทหาร หากแต่เป็นการใช้พลังอำนาจเชิงโครงสร้างที่แม่นยำและได้ผลยิ่งกว่าอาวุธใดๆ นั่นคือการควบคุมเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพื้นที่ชายแดน เมื่อรัฐตัดสินใจตัดท่อน้ำเลี้ยงอย่างเป็นระบบ เป้าหมายไม่ใช่การเผชิญหน้าโดยตรง แต่คือการทำให้กิจกรรมที่ผิดกฎหมายไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง การตัดสัญญาณโทรคมนาคมเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เพราะในโลกยุคดิจิทัล การสื่อสารคือหัวใจของทุกเครือข่าย โดยเฉพาะธุรกิจสีเทาและอาชญากรรมไซเบอร์ เมื่อสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกจำกัดหรือหยุดชะงัก เครือข่ายเหล่านั้นก็เหมือนร่างกายที่ขาดระบบประสาทไม่สามารถสั่งการ ประสานงาน หรือหลอกลวงเหยื่อได้อีกต่อไป จากนั้นการคุมเข้มเส้นทางลำเลียงสินค้าและพลังงานก็เข้ามาเสริมแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง การตรวจสอบที่เข้มงวด การสกัดกั้น การลักลอบขนส่ง และการควบคุมแหล่งพลังงานทำให้ต้นทุนในการดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมาย พุ่งสูงขึ้นจนเกินจะรับไหว สิ่งที่เคยทำกำไรได้มหาศาลเริ่มกลายเป็นภาระที่แบกรับไม่ไหวในเวลาอันสั้น เมื่อไฟฟ้า น้ำมัน และสินค้าจำเป็นไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างเสรี ธุรกิจที่เคยซ่อนตัวอยู่หลังฉากก็ถูกบีบให้เผยความเปราะบางออกมาอย่างชัดเจน มาตรการเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษแบบฉับพลัน แต่เป็นการบังคับให้ระบบที่ไม่ถูกต้องค่อยๆหยุดทำงานด้วยกฎของความเป็นจริง เครือข่ายที่เคยพึ่งพาการไหลเวียนของเงินและทรัพยากรจากภายนอก เริ่มขาดสภาพคล่อง แรงงานที่ถูกดึงเข้ามาในระบบเนี่ยเริ่มขาดรายได้และโครงสร้าง ทั้งหมดก็เริ่มสั่นคลอนจากภายใน นี่คือพลังของการใช้เศรษฐกิจและเทคโนโลยี เป็นเครื่องมือด้านความมั่นคง เพราะมันไม่เพียงลดความเสี่ยงของความรุนแรง แต่ยังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ารัฐสามารถปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประชาชนได้ ด้วยวิธีที่ชอบธรรมและยั่งยืน เมื่อท่อน้ำเลี้ยงถูกตัดอย่างต่อเนื่องและไม่มีช่องโหว่ธุรกิจผิดกฎหมายก็ไม่เหลือพื้นที่ให้หายใจ สุดท้ายสิ่งที่พังทลาย ไม่ใช่เพียงกิจกรรมอาชญากรรม แต่คือความเชื่อที่ว่าอำนาจมืดจะสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ตลอดไป มาตรการเชิงโครงสร้างนี้จึงกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าในสงครามยุคใหม่ ชัยชนะไม่ได้มาจากกำลังอาวุธเสมอไป หากแต่มาจากความสามารถในการควบคุมระบบพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งในสังคม วิกฤตที่ปะทุขึ้นอย่างเงียบงันที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการล่มสลายของเครือข่ายอาชญากรรม หรือการหยุดชะงักของเงินทุน แต่คือชะตากรรมของแรงงาน นับหมื่นชีวิตที่ถูกดูดกลืนเข้าไปในระบบธุรกิจสีเทา โดยแทบไม่มีทางเลือก คนกลุ่มนี้เคยถูกมองว่าเป็นฟันเฟืองของการกดขี่ เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการหลอกลวงและแสวงหาประโยชน์จากผู้อื่น แต่เมื่อท่อน้ำเลี้ยงถูกตัดขาด ความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนว่า พวกเขาเองก็เป็นเหยื่อของระบบอาชญากรรมที่ใหญ่กว่า แรงงานจำนวนมาก ถูกกักอยู่ในอาคารและนิคมที่แยกขาดจากโลกภายนอก รายได้ที่เคยได้รับอย่างไม่สม่ำเสมอหายไปในทันที พร้อมกับอาหาร น้ำ และสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่เริ่มขาดแคลน จากชีวิตที่เคยมีเงินหมุนเวียน แม้จะอยู่บนความไม่ถูกต้องกลับกลายเป็นการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน ความหิวโหยและความสิ้นหวัง เริ่มกัดกินสภาพจิตใจ ทำให้ภาพของผู้กดขี่ค่อยๆเลือนหาย กลายเป็นภาพของมนุษย์ที่ติดกับดักโครงสร้างอาชญากรรม ที่พวกเขาไม่อาจหลุดพ้นได้ด้วยตนเอง หลายคนถูกหลอกด้วยคำสัญญาเรื่องงานและรายได้ ถูกยึดเอกสาร ถูกควบคุมการเคลื่อนไหว และเมื่อระบบพังลง พวกเขาก็ไม่เหลือแม้แต่ช่องทางจะกลับบ้านหรือขอความช่วยเหลือ วิกฤตนี้เผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของธุรกิจสีเทาที่มักถูกมองข้าม นั่นคือมันสร้างความเปราะบางให้กับมนุษย์ในทุกระดับ ไม่เพียงเหยื่อปลายทาง แต่รวมถึงแรงงานที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือด้วย เมื่อรายได้หยุดลง ความสัมพันธ์ภายในพื้นที่เริ่มตึงเครียด การแย่งชิงทรัพยากรที่เหลือน้อยทำให้ความรุนแรงและความแตกแยกเพิ่มขึ้น ระบบที่เคยควบคุมด้วยเงินและอำนาจเริ่มสูญเสียการยึดเหนี่ยว เหลือเพียงความกลัวและความไม่แน่นอน วิกฤตมนุษย์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความสงสารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นบทเรียนสำคัญว่าการปล่อยให้เศรษฐกิจนอกระบบเติบโตโดยไม่ถูกตรวจสอบ ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่โหดร้ายต่อผู้คนจำนวนมหาศาล จากผู้ที่เคยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา แรงงานเหล่านี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของโครงสร้างที่เอื้อให้อาชญากรรมดำรงอยู่ และเมื่อโครงสร้างนั้นพังทลาย สิ่งที่เหลืออยู่คือมนุษย์ธรรมดาที่ต้องเผชิญกับความหิวโหย ความหวาดกลัว และคำถามสำคัญว่าใครควรรับผิดชอบต่อชะตากรรมที่พวกเขาไม่เคยเลือกด้วยตัวเอง ภาพการแสดงออกของฮุนมาเนตในช่วงเวลานี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของภาวะจนมุมทางอำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากผู้นำที่เคยพยายามสื่อสารภาพลักษณ์ของความมั่นคง ความเด็ดขาด และการควบคุมสถานการณ์ กลับต้องปรากฏตัวต่อสาธารณชนด้วยท่าทีอ่อนแรงและเปราะบาง น้ำตาที่หลั่งออกมากลางสายตาของผู้คนจำนวนมาก ไม่ใช่เพียงการแสดงความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็นสัญญาณของแรงกดดันภายในที่สะสมมานาน และปะทุขึ้นพร้อมกันทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ภาพเช่นนี้ส่งผลสะเทือนอย่างรุนแรงต่อการรับรู้ของประชาชน เพราะในโลกการเมือง น้ำตาของผู้นำมักถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของการสูญเสียความได้เปรียบและการขาดทางเลือก เมื่อคำประกาศที่เคยแข็งกร้าวไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ความเชื่อมั่นของสังคมก็เริ่มสั่นคลอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงกดดันจากกลุ่มอำนาจภายใน พันธฝ่ายค้าน กลุ่มทุน และแม้แต่ประชาชนทั่วไป เริ่มถาโถมเข้ามาพร้อมคำถามที่หนักหน่วงว่า ผู้นำยังมีความสามารถเพียงพอที่จะนำพาประเทศผ่านวิกฤตครั้งนี้หรือไม่ ความชอบธรรมในการนำซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอำนาจรัฐ จึงถูกตั้งคำถามอย่างเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้นำต้องออกมาวิงวอนต่อหน้าสาธารณชน ภาพนั้นยิ่งตอกย้ำว่ากลไกการควบคุมภายในเริ่มอ่อนแรง การตัดสินใจสำคัญไม่อาจดำเนินไปได้อย่างราบรื่น และอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศก็ลดลงตามไปด้วย สำหรับผู้สนับสนุนนี่อาจเป็นภาพของมนุษย์คนหนึ่งที่แบกรับภาระหนักอึ้ง แต่สำหรับฝ่ายวิจารณ์มันคือหลักฐานของความล้มเหลวในการบริหารจัดการและการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดในเชิงยุทธศาสตร์ ภาพลักษณ์ของการวิงวอนจึงกลายเป็นดาบสองคมที่ยิ่งตอกย้ำความเปราะบางของตำแหน่งผู้นำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศ และเมื่อความเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอนคำถามเรื่องอนาคตทางการเมืองก็เริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง หากคุณติดตามมาถึงตรงนี้แล้ว และเห็นว่าการวิเคราะห์เชิงลึกเช่นนี้ช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่าลืมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดติดตาม1ครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเนื้อหาที่เข้มข้น รอบด้าน และต่อเนื่อง เพราะเรื่องราวนี้ยังไม่จบ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำหนดชะตาของผู้นำและประเทศทั้งประเทศ ความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดของกัมพูชาในสถานการณ์นี้คือการประเมินศักยภาพและความเด็ดขาดของไทย ต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างรุนแรง ในสายตาของผู้วางนโยบายฝั่งกัมพูชา ไทยถูกมองมาโดยตลอดว่าเป็นเพียงคู่ค้าชายแดน ที่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันสูง และไม่น่าจะกล้าใช้มาตรการแข็งกร้าวที่กระทบต่อการค้าหรือความสัมพันธ์ระยะยาว ความคิดเช่นนี้ทำให้เกิดความประมาทในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะมันตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าไทยจะเลือกการประนีประนอมมากกว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาด แต่เมื่อสถานการณ์พัฒนาไปในทิศทางที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ไทยกลับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพร้อมจะเปลี่ยนบทบาทจากคู่ค้าทางเศรษฐกิจไปสู่ผู้กำหนดกติกาอย่างไม่ลังเล การใช้มาตรการเบรกถาวรคือสิ่งที่กัมพูชาไม่คาดคิดมาก่อน เพราะในกรอบความคิดเดิม มาตรการเช่นนี้ถูกมองว่าเป็นทางเลือกสุดโต่งที่ไม่น่าจะถูกนำมาใช้จริง ผลลัพธ์คือเมื่อมาตรการดังกล่าวถูกบังคับใช้อย่างเป็นระบบ กัมพูชากลับไม่มีแผนสำรอง ไม่มีเครื่องมือรับมือ และไม่มีอำนาจต่อรองเพียงพอที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทันเวลา ความผิดพลาดนี้ไม่ใช่เพียงการคำนวณทางเศรษฐกิจที่คลาดเคลื่อน แต่เป็นความล้มเหลวในการอ่านเจตจำนงทางการเมืองของไทย ซึ่งได้ส่งสัญญาณชัดเจนมาระยะหนึ่งแล้วว่าความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนจะถูกยกขึ้นเหนือผลประโยชน์ทางการค้าชายแดนใดๆ เมื่อกัมพูชายังคงยึดติดกับภาพเดิมของไทย ความจริงใหม่ที่ปรากฏจึงกลายเป็นแรงกระแทกอย่างรุนแรงต่อทั้งระบบ นี่คือบทเรียนสำคัญของการเมืองระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันว่า การมองเพื่อนบ้านผ่านกรอบความเคยชินอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่ยากจะแก้ไข เพราะรัฐที่พร้อมจะใช้เครื่องมือเชิงโครงสร้างอย่างเด็ดขาด ย่อมไม่ลังเลที่จะลงมือ เมื่อเห็นว่าผลประโยชน์พื้นฐานถูกคุกคาม ก่อนที่เราจะดำดิ่งลึกไปมากกว่านี้ ผมอยากชวนคุณผู้ชมมีส่วนร่วม บอกเราหน่อยว่าคุณยืนอยู่ฝั่งไหนในความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา หากคุณสนับสนุนจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญ การปกป้องพรมแดน และการต่อต้านเครือข่ายหลอกลวงและค้ามนุษย์ ให้พิมพ์คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนไทย และหากคุณยืนอยู่ฝั่งกัมพูชาด้วยจุดยืนเรื่องอธิปไตยและพันธมิตรภายใต้แรงกดดันจากมหาอำนาจ ให้คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนกัมพูชา ทุกความคิดเห็นคือ1เสียง1มุมมอง และเราอยากฟังจากคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องและคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้เราพาคุณไปสำรวจจุดเปลี่ยนถัดไปของเกมยุทธศาสตร์นี้ไปพร้อมกัน อย่าละสายตาเพราะเหตุการณ์สำคัญกำลังค่อยๆคลี่คลายตรงหน้าเรา การแตกหักระหว่างรัฐกับกลุ่มทุนสีเทาในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลัน หากแต่เป็นผลสะสมของความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ที่ดำเนินมายาวนานจนถึงจุดอิ่มตัว ในอดีตผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเคยพึ่งพาอาศัยกันอย่างแนบแน่น รัฐได้รายได้และความสงบชั่วคราว ส่วนกลุ่มทุนได้รับพื้นที่และการคุ้มครองเพื่อดำเนินกิจกรรมที่อยู่นอกกรอบกฎหมาย ความสัมพันธ์ลักษณะนี้อาจดูเหมือนสมดุลในระยะสั้น แต่แท้จริงแล้วมันซ่อนแรงกดดันมหาศาลไว้ภายใน เมื่อบริบทภายนอกเปลี่ยนไป และแรงบังคับใช้กฎหมายจากภายนอกเริ่มรัดแน่น ผลประโยชน์ที่เคยเป็นเสาหลัก กลับกลายเป็นภาระทางการเมืองที่รัฐต้องแบกรับ กลุ่มทุนสีเทาที่เคยเงียบงัน เริ่มเคลื่อนไหว กดดันรัฐบาลอย่างเปิดเผยให้หาทางออกเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง ความคาดหวังว่ารัฐจะเข้ามาอุ้มชูหรือผ่อนปรนมาตรการเริ่มดังขึ้นทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันการตอบสนองต่อแรงกดดันเหล่านี้ ยิ่งทำให้รัฐเสี่ยงต่อการสูญเสียความชอบธรรมในสายตาประชาชนและนานาชาติ ความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ที่เคยมั่นคง จึงเริ่มแตกร้าว เพราะเมื่อผลประโยชน์ไม่สามารถไหลเวียนได้ดั้งเดิม กลุ่มทุนก็เปลี่ยนจากพันธมิตรเป็นภาระในทันที รัฐต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากระหว่างการปกป้องโครงสร้าง เดิมที่กำลังพังทลายกับการตัดขาดเพื่อรักษาความอยู่รอดของระบบโดยรวม ความตึงเครียดนี้สะท้อนออกมาในรูปของความไม่ไว้วางใจ การต่อรองที่แข็งกร้าว และการกล่าวโทษกันไปมาภายในประเทศ กลุ่มทุนบางส่วนเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อผู้นำ ขณะที่รัฐเองก็เริ่มมองเห็นว่าการยึดติดกับเครือข่ายอิทธิพลเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งดึงประเทศลงสู่ความเสี่ยงที่ลึกกว่าเดิม การแตกหักครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการสูญเสียรายได้หรืออำนาจต่อรอง แต่เป็นการเปิดโปงความเปราะบางของระบบอุปถัมภ์ที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่ง เมื่อความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ล้วนๆ ขาดพื้นฐานของความโปร่งใสและกฎหมาย มันย่อมไม่อาจยืนหยัดได้ในยามวิกฤต และเมื่อสายใยนั้นขาดสะบั้น สิ่งที่เหลืออยู่คือรัฐที่ต้องเร่งฟื้นความเชื่อมั่น และกลุ่มทุนที่กำลังเผชิญกับความจริงว่าอำนาจที่เคยมีอาจไม่สามารถต่อรองอนาคตได้อีกต่อไป การที่ไทยแลนด์ก้าวขึ้นมาอยู่ในบทบาทของผู้กำหนดกติกาใหม่ของภูมิภาคในช่วงเวลานี้ ไม่ได้เกิดจากความทะเยอทะยาน หรือการแสวงหาอำนาจเหนือเพื่อนบ้าน หากแต่เป็นผลจากการตัดสินใจเชิงหลักการที่ชัดเจนว่าประเทศจะไม่ยอมเป็นทางผ่าน หรือพื้นที่เอื้อประโยชน์ให้กับอาชญากรรมข้ามชาติอีกต่อไป จุดยืนนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนกรอบความคิดด้านความมั่นคงจากอดีตที่เคยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ทางการค้าและความสะดวกทางเศรษฐกิจ มาเป็นการยกความปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของรัฐขึ้นเป็นลำดับแรก เมื่อเส้นแบ่งนี้ถูกวางอย่างชัดเจนไทยจึงพร้อมยอมรับผลกระทบทางเศรษฐกิจบางส่วนเพื่อแลกกับความมั่นคงในระยะยาว การตัดสินใจเช่นนี้ไม่เพียงส่งสัญญาณไปยังเครือข่ายอาชญากรรมว่า พื้นที่ชายแดนจะไม่ใช่เขตปลอดภัยอีกต่อไป แต่ยังเป็นการประกาศต่อประเทศรอบข้างว่า กติกาเดิมที่ปล่อยให้กิจกรรมผิดกฎหมายแฝงตัวอยู่ภายใต้ฉากหน้าของการค้าไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือ จุดยืนที่แข็งขันนี้กลับได้รับแรงสนับสนุนจากสังคมไทยอย่างกว้างขวาง เพราะประชาชนจำนวนมาก รับรู้ถึงความเสียหายที่อาชญากรรมข้ามชาติสร้างไว้ในอดีต ทั้งในรูปของการหลอกลวง การค้ามนุษย์ และการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของระบบเศรษฐกิจ การที่รัฐเลือกยืนหยัดอย่างชัดเจน จึงถูกมองว่าเป็นการปกป้องคนในประเทศมากกว่าการเมือง เชิงสัญลักษณ์เสียงสนับสนุนจากสังคมทำให้จุดยืนของไทยมีความชอบธรรมและน้ำหนักมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการตัดสินใจของรัฐบาล แต่สะท้อนฉันทามติของสังคมในวงกว้าง เมื่อความมั่นคงถูกยกเหนือผลประโยชน์การค้ากติกาใหม่ของภูมิภาคก็เริ่มก่อตัวขึ้นโดยปริยาย นั่นคือการไม่ยอมรับความมั่งคั่งที่สร้างบนอาชญากรรม และการไม่ประนีประนอมกับเครือข่ายที่ทำลายชีวิตผู้คน แม้จะต้องแลกกับแรงเสียดทานในระยะสั้น ไทยเลือกเส้นทางที่ยากกว่าแต่ชัดเจนกว่า และการเลือกเช่นนี้ได้เปลี่ยนสมดุลของอำนาจเชิงกติกาในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงทางผ่านทางเศรษฐกิจ ไทยกำลังกำหนดมาตรฐานใหม่ว่าการเชื่อมโยงระหว่างประเทศจะต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง โปร่งใส และเคารพซึ่งกันและกัน หากไม่เป็นไปตามนี้ การปิดประตูย่อมเป็นทางเลือกที่ชอบธรรม และนี่เองคือภาพของไทยในบทบาทใหม่ ผู้ที่ไม่เพียงปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง แต่กำลังผลักดันให้ภูมิภาคทั้งภูมิภาคต้องหันกลับมาทบทวนกติกาที่เคยปล่อยปละละเลยมานานในมิติระหว่างประเทศ วิกฤตที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ปัญหาภายในหรือความตึงเครียดตามแนวชายแดนเท่านั้น แต่ได้ขยายตัวออกไปสู่แรงกดดันจากเวทีโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพลักษณ์ของประเทศที่เคยพยายามวางตัวเป็นจุดเชื่อมเศรษฐกิจและการลงทุน กลับเริ่มถูกแทนที่ด้วยภาพของพื้นที่ที่ปล่อยให้ธุรกิจผิดกฎหมาย และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเฟื่องฟู สิ่งนี้ทำให้กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นในสายตาของนานาชาติ เพราะในบริบทโลกปัจจุบัน ชาติมหาอำนาจไม่ต้องการผูกพันชื่อเสียง หรือผลประโยชน์ระยะยาวเข้ากับกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยงต่อการคว่ำบาตรและแรงกดดันทางการเมือง ประเทศที่เคยแสดงท่าทีสนับสนุนหรือรักษาความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด เริ่มเลือกวางระยะห่างอย่างระมัดระวัง ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ การเงินและโครงการพัฒนาต่างๆ ถูกผูกเข้ากับเงื่อนไขที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นคือการต้องกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เพียงคำประกาศเชิงนโยบายหรือการจัดการเชิงสัญลักษณ์ แรงกดดันนี้ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบาก เพราะการเพิกเฉยต่อเงื่อนไขเหล่านี้ หมายถึงการสูญเสียการสนับสนุนจากภายนอก แต่การยอมรับเงื่อนไขก็เท่ากับการต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มอิทธิพลภายในประเทศที่เคยได้รับประโยชน์จากระบบเดิม สถานการณ์เช่นนี้ทำให้การเมืองระหว่างประเทศไม่ใช่พื้นที่ของการต่อรองอย่างเสรีอีกต่อไป แต่กลายเป็นสนามที่กติกาถูกกำหนดโดยมาตรฐานด้านความโปร่งใสและความมั่นคงร่วมกัน เมื่อชาติมหาอำนาจต่างส่งสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันว่าพวกเขาจะไม่สนับสนุนประเทศที่ปล่อยให้ธุรกิจผิดกฎหมายเติบโต กัมพูชาจึงเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้ ผมอยากชวนคุณผู้ชมร่วมแสดงความเห็น บอกเราหน่อยว่าคุณยืนอยู่ข้างไหนในความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา หากคุณสนับสนุนความกล้าหาญ การปกป้องพรมแดน และการต่อต้านเครือข่ายหลอกลวงและค้ามนุษย์ ให้คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนไทย และหากคุณยืนอยู่ฝั่งกัมพูชาด้วยจุดยืนเรื่องอธิปไตยและพันธมิตรภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐและตะวันตก ให้คอมเมนต์ว่าฉันสนับสนุนกัมพูชา ทุกความคิดเห็นคือ 1 เสียง 1 มุมมอง และเราอยากฟังจากคุณ กดติดตามช่องและแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันติดตามและวิเคราะห์จุดเปลี่ยนสำคัญถัดไปของสถานการณ์นี้ไปพร้อมกัน อย่าละสายตา เพราะเกมการเมืองระหว่างประเทศกำลังเข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นและชัดเจนยิ่งขึ้น บทเรียนเชิงโครงสร้างที่ชัดเจนที่สุดจากวิกฤตครั้งนี้ คือความจริงที่ว่าความมั่งคั่งซึ่งก่อร่างขึ้นบนฐานของอาชญากรรม และเศรษฐกิจสีเทา ไม่มีวันยั่งยืน ไม่ว่าตัวเลขรายได้จะดูน่าประทับใจเพียงใด หรือเมืองจะเคยคึกคักมากแค่ไหน เมื่อรากฐานตั้งอยู่บนกิจกรรมที่อยู่นอกกฎหมาย ระบบทั้งหมดก็ย่อมเปราะบาง และพร้อมพังทลายทันทีที่เผชิญแรงกดดันจากภายนอก ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจสีเทายังไหลลื่น รัฐอาจรู้สึกว่าตนเองสามารถพยุงสถานการณ์ได้ ได้รายได้ ได้ความสงบชั่วคราว และได้ภาพลวงตาของเสถียรภาพ แต่แท้จริงแล้วรัฐกำลังผูกชะตากรรมของตนไว้กับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อการเชื่อมต่อกับระบบภายนอกถูกตัด ไม่ว่าจะเป็นการค้า พลังงาน การเงิน หรือเทคโนโลยี กลไกภายในที่เคยดูเหมือนทำงานได้ ก็หยุดชะงักอย่างฉับพลัน วิกฤตนี้เผยให้เห็นว่ารัฐที่พึ่งพาเศรษฐกิจนอกระบบอย่างหนัก ไม่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะขาดโครงสร้างการผลิตที่แท้จริง ขาดความเชื่อมั่นจากนานาชาติ และขาดความสามารถในการดูแลประชาชนยามเผชิญแรงสั่นสะเทือน เมื่อเส้นเลือดจากภายนอกถูกตัด รัฐจึงไม่เหลือพลัง พอจะพยุงระบบเศรษฐกิจและสังคมให้ดำเนินต่อไปได้ตามปกติ ผลลัพธ์คือความปั่นป่วนที่ลุกลามจากภาคธุรกิจไปสู่ชีวิตประจำวันของประชาชน ความไม่มั่นคงทางอาหาร รายได้ และความปลอดภัย กลายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ วิกฤตครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นจุดเปลี่ยนเชิงประวัติศาสตร์ที่บังคับให้รัฐและสังคมต้องหันกลับมาทบทวนแนวทางการพัฒนาอย่างจริงจัง มันตั้งคำถามต่อแบบจำลองการเติบโตที่อาศัยช่องว่างของกฎหมาย และการประนีประนอมกับอำนาจมืด ว่าจะสามารถนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่มั่นคงได้จริงหรือไม่คำตอบที่ปรากฏชัดคือไม่ เพราะเมื่อความมั่งคั่งหายไปพร้อมกับการบังคับใช้กฎหมาย สิ่งที่เหลืออยู่คือโครงสร้างที่อ่อนแอและความเชื่อมั่นที่สั่นคลอน บทเรียนนี้จึงมีความหมายมากกว่าพรมแดนหรือประเทศใดประเทศหนึ่ง มันสะท้อนความจริงสากลว่าอธิปไตยและความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่อาจสร้างบนอาชญากรรมได้ และรัฐที่ต้องการความยั่งยืนจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่ยากกว่า นั่นคือการพัฒนาเศรษฐกิจที่โปร่งใส อยู่บนกฎหมาย และสามารถยืนหยัดได้แม้เมื่อแรงสนับสนุนจากภายนอกลดลง วิกฤตครั้งนี้จึงจะถูกจดจำไม่ใช่แค่ในฐานะความล้มเหลว แต่ในฐานะจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในประวัติศาสตร์ของรัฐ ที่เคยพึ่งพาเศรษฐกิจสีเทาอย่างลึกซึ้ง เมื่อมองย้อนกลับไปจากเหตุการณ์ทั้งหมด บทเรียนที่ชัดเจนที่สุดคือ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่อาจสร้างบนทางลัด หรือผลประโยชน์สีเทาได้ ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือระดับชีวิตส่วนตัว สิ่งที่ดูเหมือนให้ผลเร็วมักซ่อนความเปราะบางไว้เสมอ เมื่อเผชิญวิกฤต ความจริงจะเปิดเผยว่าอะไรคือรากฐานที่มั่นคง และอะไรคือภาพลวงตาสำหรับคนวัยกลางคนและผู้สูงวัย บทเรียนนี้เตือนใจเราว่า การวางแผนชีวิตต้องยึดความถูกต้อง ความพอเพียง และความรับผิดชอบเป็นหลัก ความสัมพันธ์ที่ดี ความซื่อสัตย์ และการเตรียมพร้อมยามยาก คือเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุดในวันที่ไม่แน่นอน หากเนื้อหานี้ช่วยให้คุณได้ข้อคิดหรือมุมมองใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณห่วงใย และแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง ทุกเสียงมีความหมาย และเรายินดีเดินไปเรียนรู้บทเรียนชีวิตไปพร้อมกับคุณเสมอ